<coughs> ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้เหรียญในตำนานของ กิ่งเหรียญ เนื้อเงินนะครับผม เทพโมลี วัดสุทัศน์ครับผม สังฆราชแพร เป็นเหรียญปั๊มนะครับผม เป็นเหรียญปั๊มหลังแบบนะครับผม เป็นเนื้อเงิน ซึ่ง พบเห็นได้ยากมากจริงๆนะครับผม วันนี้ผมจังหวะผมไปได้กับท่านลุงคนหนึ่งนะครับผม ท่านเป็นเซียนพระรุ่นเก่าครับ เนี่ยท่านเขียนไว้นะครับผม เทพโมลีสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ครับผม2464เนื้อเงินหลังแบบนะ ซึ่งเก็บในสภาพที่ คุณลุงบอกว่า เก็บไว้นานมากแล้วนะครับ ดูข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะซอซีลนี่ออกนะครับผม จะแกะซีลนี่ออกเพื่อจะส่องดู เนื้อเงินนะครับผมองค์นี้เก็บดีจริงๆนะครับผม คงเป็นเหรียญ100 ปีนะครับผมหายากสุดๆหายากสุดๆแล้วเนื้อเงินผมเห็นตาม YouTube เนื้อเงินจะไม่ค่อยพบเจอนะครับผม ไม่มีใครเอามาโพสต์ลงกัน มันเป็นเหรียญหายากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดู เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ได้พบเจอนะฮะ ครับ มีความคมชัดนะครับผมความคมชัดเป็นเงินอย่างเนื้ออย่างดีเลยนะครับผม เป็นเงินเนื้ออย่างดี เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆนะครับผม เนี่ย นะความคมชัดลายกระนุงกระหนกเส้นรัศมุงสมีตัวหนังสือ คมกริบด้วยนะครับผมดูฮะ ครับ ห่วงเชื่อมนะครับผมเหรียญจะมีความบางมากๆเลยนะครับผม เขารีดแผ่นเงินออกมา ครับแล้วก็ ครับปั๊มฮะ นะครับผมความคมชัดนะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผม ไม่รู้จะชัดเจนหรือเปล่านะ ผมส่องดูความคมฮะ ไม่ค่อยพบเห็นง่ายๆนะครับผม เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายาก เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะ ครับผม นี่ฮะการปั๊มกระแทกฮะ เหรียญเงินครับดูครับผมร่องรอยความคมครับ ห่วงเชื่อมนะครับผม ห่วงเชื่อม นะห่วงเชื่อม น้ำยาประสานนะครับ เนี่ยความคมของ การปั๊มฮะ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สวยแชมป์จริงๆนะครับผม เป็นเหรียญที่หายากนะครับผมเป็นเหรียญหลักล้านนะครับ เป็นเหรียญหลักล้าน ครับ นะดูความสวยงามความคมนะครับผมดูฮะ เป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับผมดูครับ เงินนี้เป็นเงินบริสุทธิ์เปอร์เซ็นต์สูงเงินนี้ผมเชื่อว่า เป็นเงินโบราณนะครับผมมีการผสม แบบ อย่างดีเลยนะครับผมเพื่อให้จะ เป็นเงินฮะสวยฮะพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับผม ลุงก็บอกว่าเขาได้มานานเขาเก็บซีลไว้ฮะ ลุงคนนี้ก็อายุประมาณสัก75 ปีฮะ75 ปีบอกเขาได้ตั้งแต่ เด็กนะครับผม พอพ่อเขาได้มาฮะ เขาก็เอาให้ลูกครับเขาก็สืบสานต่อแล้วก็เก็บอย่างนั้นแหละครับผม เขาก็ดู เขาก็เขียนไว้ เนี่ย ดูความคมดูความคมลายกระนงกระหนกนะครับผม นี่ฮะ ตัวหนังสือ ฟอนต์แบบนี้เป็นฟอนต์การแกะของ ช่างฝีมือที่ ทำเหรียญกระสาบ ฮะดูครับ เนี่ย ครับห่วงนะ การเชื่อมเงินประสานเงิน จะมีความสวยงามจริงๆนะครับผม ขอบตัดนะครับ ผมมีความสันนิษฐานว่า ผมว่า จะเลื่อยมากกว่านะครับผม เป็นการเลื่อยพระ ให้เป็นรูปแล้วก็มีการเชื่อมนะแล้วก็ตะไบฝนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ขัดนะ เพราะยุคสมัยนั้นก็ ปั๊มสำเร็จรูป อาจจะไม่มีนะครับผมหรือว่า เป็นปั๊มกระบอกหรืออะไรครับผมสันนิษฐานว่า พระจะเลื่อยนะครับผมเลื่อยแล้วก็มา ขัดแต่งแล้วก็ เชื่อมหูนะครับผมเป็นเงิน ครับ เนี่ยความคมครับ พระจะมีความคมเบสิกสวยมากๆนะครับผม ฮะ เหรียญบางและสวยคมฮะ ครับขอบคุณครับผมวันนี้ก็ขอ นะครับผม สวยจริงๆนะครับผม ส่วนมากผมเห็นแต่ เขาลงเหรียญเนื้อทองแดงกันนะครับผม ส่วนเนื้อเงินเนี่ยจะไม่ค่อยมีเห็นลงใน YouTube ฮะ ครับผม อันนี้ก็ ผมก็ไม่ได้ฟันธงว่าเหรียญอันนี้เป็นแท้นะครับผม หรือว่าเก๊ฮะแต่ผมดูเบสิกของ การปั๊มแล้วก็เป็นเหรียญเงินแล้วฮะ ก็ มีความสวยงามความคมชัดนะครับผมแล้วก็ ฮะ เนี่ยฮะ เขาใส่ซีลไว้เก็บไว้ดีมากๆเลยนะครับผม เป็นเหรียญ ครับเหรียญในตำนานหายาก ของ สังฆราชแพรนะครับผม เหรียญรุ่นนี้สร้างพร้อมกับพระกิ่งเทพโมลีนะครับผมวสุทัศน์ ซึ่งผมก็ได้ครอบครองอยู่เหรียญหนึ่ง องค์หนึ่งนะครับผม ซึ่งเจ้าของเขา ได้มาเป็นราชการนะครับผมเช่ามา แต่เช่ามาตอนนั้น 40,000 นะฮะ ผมก็ เปลี่ยนมือมาอยู่กับผมนะครับ พระองค์นั้นก็ เป็นการที่ผมแฝงอยู่ตลอดนะครับผม ครับ เนี่ยความคมฮะดูผมขยายให้ดูอีกทีนะครับผม มันสวยแค่ไหนฮะได้ไหม นะฮะ ครับ ผิดถูกก็ขอ อย่าขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผมมันก็จะมีหลายเนื้อหลายโซนนะครับผม เพราะเป็นการผสมของโลหะเอาเรามารีดแล้วก็เอามาปั๊มฮะ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีทั้ง หลังเรียบและหลังแบบนะครับผม แต่ผมไม่ทราบว่าเนื้อเงินเนี่ยสร้างกี่เหรียญฮะ แล้วก็เนื้อทองแดงสร้างกี่เหรียญฮะ แต่ที่แน่ๆว่าหายากสุดๆนะครับผม ฮะ พระดีฮะพระดีก็อยู่กับพวกเรานี่แหละครับผมอยู่กับคนเฒ่าคนแก่ฮะ อยู่กับชาวบ้านเรานี่แหละครับ ครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินที่มีความบริสุทธิ์ มีความบริสุทธิ์เป็นเนื้อเงินที่มีความ สวยงามจริงๆนะครับผม นะฮะ ครับผมการเก็บรักษาการไม่ผ่านการใช้นะครับ ครับเหรียญในตำนานนะครับผม ครับขอบคุณครับผมที่ได้เข้ามา รับชมนะครับผมได้มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ คงจะสวยสุดในชีวิตของผมแล้วนะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นมีใครเอา เหรียญรุ่นนี้เนื้อเงินลง YouTube นะครับผม เดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จแล้วผมก็จะ ลง YouTube เพื่อเป็น แบ่งปันความรู้กันนะครับผม ความสวยความคมฮะดู เหรียญนี้ ครบรอบ100 ปีแล้วครับผม ครบรอบ100 ปีฮะ เหรียญ100 ปีครับ ขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามและรับชมครับผมครับสวัสดีครับ